ราชกุมาร เราคิดว่าจะจับพื้นท้อง ครั้นจับเข้า ก็ถูกถึงกระดูกสันหลังตลอดไป คิดว่าจะจับกระดูกสันหลัง ครั้นจับเข้าก็ถูกถึงพื้นท้องด้วย หนังท้องกับกระดูกสันหลังของเราชิดกันสนิท เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย ราชกุมาร เราคิดว่าจะถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระ ก็เซล้มราบ อยู่ณที่นั้นเอง ราชกุมาร เราหวังจะให้กายมีความสุขบ้าง จึงลูบไปตามตัวด้วยฝ่ามือ ขนมีรากอันเน่าหลุดตกจากกาย เพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย